มาลเดมาพ่อเาแลวมาขาโพดมาขาโพดขโพเขาบังำหน่อยมาบังหน่อยมาผู้ใหญ่บม่โม่มบ่บม่โม่ม่กาคือหามาอีาไปใสคือบุหินอีดาไปใส่ชอบข้าไปใส่เนี่ยมันมว่านัาเขาอยู่บนจันทร์เอ้ยถึงเขาแล้วมาลูกหลามาโอ้ยแตงพังเขาทาพอเขาหำมานลูกเสียเไปยอกอีนั่งอีนั่งมันมากมาก เดี๋ยวบอกเขว่ามาเกาะเซียสะดอรมันก็ได้จังสีล่ะลูกเจ้าเพิ่นก็ย่อกันเล็กน้อยเขาย่อกันภาษาเิ็กน้อยขึ้นมาเต็มฟันซีแล้วไม่ยังกหว่ามาลูกเจ้าฟังเด้อพ่อเด้อน้อยไอ้เมื่อนี้พอน่อให้คนมาสั่งไอ้บอกไอ้ไอ้เข้าไปในเมืองเลยบ้านเอาพอใส่ อาก็พอเฮ้านั่นล่ะพอปูนั่นเป็นอาเป็นมืองามยามดีอยังสิมาสั่งขอกสั่งว่ไม่ยังไออะไรเท่านี้ลกจากเฮื่อนไม่ใหม่อยู่ไอกโพิ่นว่าสิเนอ่ะบอสมจางไหนคนน้เก็บเงินเก็บคำาได้มันเมียนเจ้าใจดีเราได้แหวอารมณ์ดีแล้วได้เพิ่เอิ่นเขา้ากเขา้านะ จานอลาบัวมือตืจานเอ้เนเขากอเป็นหนังสือประกาศประกาศประกาศเนาะสุดทายพร้อมลูกพร้อมเมียงฟังดีๆได้ลูกเด้อศูนย์สองหก้ายบอกเลขวกเลข่ไอ้เออเบอ่์วันที่ยางมื่อนี่ปะเบอมือสามเอ็ดสามสิบเอ็ดก็ วันจัดนมือเงนวันจัดนะวัดจันทร์พลอยทใครเลกเล่าได้พอเง่นาดทุที่เลยพอวันนีวัดทิพยวัมือเราก็มือกับวันจันทร์จันทร์วามเล่าตัครโอโหเสีบอเองเงานหลายเนาะร่ดเฉียงลุ่มอีกัดนเปิืวันจันทรพี่น้องเบีเลขเนบอยเนี่าเบียนะ่าเลขสิออกศูนย์สองห้า พ่อบอกเลขว้ายเราหมดทันตายเพ่อมาบอกเลขเราหมดเมียนด้วนไอ้วัวเนี่ยวัาจังชัดเราบัดเลยคุณบังคับเลขสูงเอ้าหาเรื่องแซ่กูตายเนี่ยคุบังคับเลยเอ้าคืาบอกว่าเอาเอาเลขนะเล่นหรือว่าซื้อว่าเาเลขทีตกลงมาแล้วมาบอกไอ้สูงเอพอให้คอยในข้าไปในเมืองนะวังกับเจ้าเนี่ยนี่เข้าไปในเมืองในบ้างพื่อจะเอาไปเก็บเงิน ว่าก็ดีใจนะข้าคนรจะเก็บไดเพื่อเสกเขาไปอยู่เมืองอยู่ว้างข้าเจ้าดีใจเหรอข้าจะไปอยู่เมืองจะบอกไอ้สู่จะบอกไอ้สุ่ไอ้สูงเจ้าดีใจจีคอยติดที่ใดบอกพิงกำลังเริ่มหมาลูกสูงมก็ส่งดีใจให้แต่พอสม้อาเราเรียนหน้าเราหลังเน้าบ้านเองเอาก็ดีใจนะเขาดีใจกับเป็นแท็กซี่นะเอาคือลิงแต่บ้านมันก็สุ่มนะไอ้สูง ไม่ได้ใจไม่แต่งีดเอียดแท้วายข้าักฉันมานังก่อนอข้าพนันเก็บเงินเก็บคำามใดคนนั้นสิเข,ข้าไปอยู่เมืองอยู่วังเก่าข้าพนันเก็บบ่ได้คนนั้นสิไหนีจากเงินจากช้านอ้าอีโฟล่ะบอกเจ้าอ่านมึงแน่นี่มันบ่แม่นบ่หน่าแม่นี่ดีบ่ประกาศเป็กใจคาตามหมองหงในนู้อวายมันบ่แม่น อีนาามันบอกสื่อได้เยเจ้าตัวไป็นตัวแดงอ่านแล้วื่อพิษอ่านไหมขันบอดต์พิษอ่านว่าประกาศให้เจ้าของรถจักสีฟาาดอได้อย่างนี้ย่อบกศูนย์องหกห้าไปเอารถในเดิมเิษว่าจุกเจ้าภาคกันอ่านอย่าล่อีพอนีตัวไม่อ่านว่านือกันเลยเจ้าบออิษานกานอิษ ร้านไปก็อาชือกว่านึอีน่ไมันดอาถื้เนาะน่าอาชื้จัดสีฝ้าดำเน้อในไอไปยังไงยบ่อสูตรสองหกหาเยบ่อูตรสองหกหาให้ไปเอารถเตอ้์เจ้านาทีเมื่อแล้วไอไปเอาทำไมฝ้าไปเด้ฝ้าไปเอาเด้เจ้าของรถเด้อโอ้ยวางตัแนี่ยกระ ใช<อ>่เอาเลิอออาเอาปือฉันอโอ้ยสุดท้ายมาอันลุกจักจยากเสียก็เสียด้วยก็สีบอต้องขอเวลาพิสูจน์เลยแปดร้อยล้านหายไปในพริบตาเลยนะพ่อเรื่องอของเขาว่าจังไหนายว่าจังไหนไอศิย์เขาไปในเมืองเลยว่างีพ่อมนเดินเลยแต่ว่าเอาบอลลูนก,กับเมียเลยสายอแต่อยู่เรื่อนอยูซสั้นกับบลูกับเต่าอไอสิเฟ้าไปไอศิฟ้ามาแต่ว่ามีอะไอยากให้เจ้าไปปั่นดอกเพราะว่าพวงปูนั้นเลี้ยวก็ดีเลี้ยวก็ได้เพราก้เสื้อเรก เป็นฮ้ยนะไอ้เนี่ลุงเลยอยู่กับน้องเขยไปกับน้องเขยว่ากลัว่ยังไงไปเพราะว่าพ่อปู่เคยเห็นแล้วหายมือนันนแล้วเป็นตะยานเบิงหน้าเบิงตาแล้วนะโอ้ยย้ำอารมณ์แล้วก็บย้ำให้ถ้าภาษาพูดเท่าย้ำย้ำดียัำหายนะสามมือดีสี่มือไข่ฉลาดไอ้ขันตัวที่ไปทังซั้นแล้วจะเดี๋ยวดูโดนดูน่าเนื้อ เหล้วเรียกงเหล้งานเ่าเฝากับม้า no> ลูกก็มียอยู่กลางป่ากลางดงนี้อาพันเอ้ยฟันก็เหนื่อยอพฝนเนียของพีซุดยักมีคนดีไอศิลานาดองไปเบอียฟังทุกอย่างเขาเคยอยู่ได้อยู่สมนีนทุกกระทุกเรื่องยากไอต่อยตามมาหา เมียเมียอายสิไปไลยแล้วสาเมียวันนี้ย้อนคำสัจจาปิดาแกลว์้าปิดาพ่อซังนางให้นางขั้นบ่อไปก็บ่อใดขั้นบ่อไปก็บ่อใดเดี๋ยวนี้ก็สร้างเป็น ไอ้ ي, จิ้งกัสจังน้องเมียพี่ผีู้เสียนี่ทั้งบุตตาสองเอง้าเสียงไก่ก่อนเดินต่อยพ่ออย่าไปโดนเด้อพ่อเดินให้ดูแลบรรดาเจา้าบญน,นำ mới, ้ำเอ้ยผู้เป็นพีโดยพอ่อทางทองคำหนาดนออ้องโอยดีหน่อยมิงมานี้พอ่ออย่าไปโดนเด้พอพ่อลูกกินหอดด้ามข้ามเอ้ย เจ้าผู้เป็นน้ำหนี่น้ำยิงกันลำพาให้ดูแลแม่ของเจ้าทั้งน้องผู้อยู่หัวใจทองคำเหนื่อยนับมือหน่อยสิได้อยู่เนาะเป็นสาวสิผาปีเดินนางเติบโตเพียงแล้วค่ำวันใดนี้บ่อยากให้เจ้าไปสักลานัเอ้ยขั้นมาหูเงินสามนามสี คุณได้ดีฟ่อบอกนอนท้องคำละอาไฟพานาเอเดือนนางนอนไเทยจะยองห่างยานทอไหวจังไหนถุกอยากบากหมู่ก็สูงสุดมันกำกันอยู่ดีดีไอที่ยไปงานจ้างวันสองอีหยังลูกเจ้าไป็นยายเป็นชสยเป็นสาวแล้ว กับล้องสิบสามสิบสี่กนลังแตกสาวทอกข้ามกับไปตัวบนตัวแน้หนึงเกาหนึงน้าเจ้าก็บพวกอง่วงตองนี่ตะบักดำเดี๋ยนะปักท้องดำเดน๋ยนมันน่อยกว่าโม่ทันบุญน้ำันกัดแต่ลูกเล้อเติม แกลสิ่งหวังสิ่งนั้นเหรอครัเฮ้ยจะอะละมันเต็มที่ทั้งหน่อยสิโลค้ยทโปกเพือเออลูกไปได้น้ำกัดน้ำสาบคนละแม่ปักนึงก็ไปตะเพ็ตตัเพ็ตตบปอกปักนอยน้อยนะ สามเดือนคม่สาเดือนนะพ่อคือจะไปโดนเจ้าพ่อแม่ละพ่อคือไปโดนเจ้าพ่อฟอร์สามมาสามเดือนโอ้ยสามเดือนก็บ่โดนเหรอน่าไอซูงก็สามเดือนก็คือสามซิบมือเท่านั้นนะแม่เป็นบ้าทิ่เก้าซิบมือเก้าซิบมือลืมหกซิบมือไอซูงไปนะลาสันมาจะสันเดียวไอไอเปล่าไปบุญน้ำทองครับทองดำ โดยฟุ้งบนน้ำท้องดำจะเป็นปูสายใหเบแม่เมดมันต้องข้ามเบื่อของเจ้าเห้เบียดเงินเบียดสร้างได้เราเครอไปไปไปลูกสูงเบอรพอใอยได้ลูกสูงข้าสูงหย่อนข้าก็ห่วงเจ้านั่นทำพอเเยอี จนได้ลูกสามคนเจ้าสิมื่อวจากคนอับป๋าเลยฟังก่อนเด้อเมียอายเอ้ยสุดสายเน้นไายเป็นห่วงอวยเมียเอ้ยเป็นห่วงเมียคือว่าอวดีเด้อบ่แม่นสิอวยหน้าไปอวยหลังไปแล้วดื้อปาโลดแหนี่ยพอท่านลงเงินก็เว้าจะ่วายก่อนเลยเด้่ยถวาเพื่อไหว เมียเอ้ยเมียเอ้ยไอสบานบันคณะต่อไปพี่อาดอกน้ำกัวานไอลงเงินเชื่ออีบางทีดอกความสุขอันตรายไฟถูกให้สวงหายใจไอลานเอ้ยไอสถาบันคณะต่อตาไอบ้าป้ากบาดหวัวค่ามีเมียสอกพอากินน้ำตอง เก็บมาความยังดีนะเพื่อนผัวในน้าแต่เมีแเรื่องของอายใส่ฟ้อนเมื่อของพีนางในน้าลูกของเอาดีดีสามคนเอ้ยน่าเกิดรวมใส่ข้าพวมรวมกันผู้ทำงานมีน้ำบาบุญน้ำผู้ที่สองทองคำกำไส้ใส่ส้ำ ทองดำน้อยลูกพ่อเอเ๋ยขั้นว่าเป็นคนเนียคนนี้คนยองซอยเป็นน,น้ำยิงให้มีคนขันนละสวยอยู่สู้ขึ้นว่าเม่นดีพ่อสิไก่ในเชือนี้ให้เจ้ามีแต่เราความสูขอันตรายไฟถุกยาสุมีมาต่อ เมืยเมียความรักก็เดินนองสายสมอนเมียความทิสิไปนะบ้างสิไปนะบ้างสิเพห้านะบ้างเกียบพอมแล้วเนี่เกียบแล้วเนี่ยไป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 ถาเด้อสิไปทาหลุด่าเมียก็ไปต่อกันเลยไปทาอยู่คิ้วลนกันเนอะเอาไปโหลดไม่เนี่ยมาเอาบ้างเมียเอ้ยเมียเอ้อไอสิไก่ นดอกเบี้ยไอ้หัวแหงจากกันไปมื่อนี้จังว่าสิเป็นยังในสายตาของสายสิอังใก่ไลแล้วแต่สายตาของอาเสียนอะไรแต่เนี่ยพี่อาพอลเอ้ยกอดแน่ตีเอาเงียบออกมานี่ล่ะ ใกล้ลูกไกล้เต่าไอ้ฝนอย่าบ่งบังหลายไหมก่อดดิว่หันจบก่อนน่ตีเมียบักไอ้สิใกล้แล้วให้หวงผัวในเดือีเดือบีอ้ละจะเบิรงดูน้ำตาบอกขี้หมูกไอ้มานอกก่อนให้ไอ้เดิอทางปอทาง บอเสร็ินหมูได้ปะอเสรเองรู้ที่ไอเดินทางกอดให้โชคดีมีใจเด้อไอเด้อบ่อพอะกอดกงเต่าเด้อโบตองเป็นห่วงรอกคิดหมไอ้อกินหัเจ้านะคินหมจังหโดยแม่กับกิดหอดคือกันอีพออีพอจะกอดแต่อีแม่นั่นลูกสิบกอดจบอกพอ่ให้ลูกกอดน้ำเน่กอดกักอด เสร็จิโมกไปพ่อเด้่ลูกการย้อนแบบนี้แเราบังคืนนี่จังบว่าใดว่าแม่บักลาเมื่กอดอีพ่อว่าแต่สิเอาย้มได้ลูกไปเลยอีพ่อสิไปสุดนีไปสามเดือนพูดได้ลรอก่อนต่ออีล่าบ้าโอ้ยจะแม่นสูงหักอูหักเนาะไปพ่อสิเอาไม่เด้ออย่าลืมของฝากของตัวพ่อลูกเด้อพ่อไปลูกปัดไปานพ่อไปก่อนไปไปโชคดีเด้อไอเด้อี่นหอด้อหล่าเด้อคือกัน คุณบอก<อ>สาวเบาสาวสาวกับปูโถวอุณแม่ปานนั่นว,ว่าอีโอกีร่าบาัดนเรี่ยวเล่าที่ีไกล้ขึ้นละไห้ที่มุกย่อยน้ำยาก็หายที่ไหานาลูกหลานแม่กับตั้งแต่อยู่น้ำกันมากก็หลายผาได้ผีจนปูเจ้าลัางออกมากขึ้นลูกกับปูนี่กับปูท่านในห้างกันจักเพื่อกาล,ลัางสิหหางเมือนี่ม,มันสิเมียนคืออันโฟลุกสูงเบาปูจักแม่ยังเคื่อนห้องมันบ่มีโทรทัศน์ดแม่ยังไรท่ทระถัดเอ้าคำว่านนดแต่น้ำกันเพควนว่า เราเห็น้อกกันเดวเดียวนั่นนะ <N> นี่ลูกหลานเอ้ยท่านว่าจังสันแล้วพ่อกับไปแล้วแม่กับจิไปอันเก็บพักเก็บหยาคือเราบ่เอื่นเจ้าแมตไชเจ้าน่ะไปตลาดเต้เจ้าเศร้าไปทำไปข,ไปขายพ่อได้บอกพริกแป้งนัวสื่อเขาเจะเอามะฮวงกินพอนเดียวแม่สิปไปนี่ลูกหลาเนเอ้ยพ่อลูกกับจิไปเหตุเรื่องพ่อพูดกันพ่อแม่สิไปเฮ็ดกินทาพ่ออภิราสิก,กินยังทอดไข่บอกมาไงบ้านไห,น,น,หนกินแล้วทอดไข่เมือนีนก็ก,ก,กินไข่ทอด แกกินผัดกะเพราไหมแม่ผัดกะเพราอดเอาน้องลาอีพอแล้วไปหาเกมมิ้งมือเรื่องได้นะมิเตอ๊ดกับโอ๊ดราไรเงี้ยเราจีซื้อมาฝากโอ๊ดเอาเรื่องปะหลาเด้อไปเมาไปหาเห็ดเวียยเห็ดงา่นกาทถอะซอยอีแม่มาไปดนี่ละ